สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักครับผมมื้อนี้นิยมบ้านทุ่ง ปิ้งปลาไนครับผมมื้อนี้ปลาไนเด้อครับเนี่ยตัวนี้ปลาไนครับไม่เดียวหน่อยอันนั้นปลานิลครับตัวใหญ่เติบครับพี่น้อง ปิ้งปลาไนกับ กินกับแจ่วไอ้ ปลาร้าครับผมเนี่ย แจ่วปลาร้ามื้อนี้ ข้าวเหนียวครับผม เหนียวฮ้อนๆปิ้งปลา ไนครับแจ่วปลาร้าเนี่ยปลาเป็นตัวโตเลยครับผมกราบสวัสดี เอฟ ซี ครับผม มื้อนี้ ปิ้งปลาไนครับผมโอ้พี่น้องเลย ปลาไนไงครับปลาไนปลาไน ปลาไนปลาอีตุแล้วครับ แจ่วปลาร้าพี่น้องนี่ครับผม ผมมีอย่างไรครับ บ้านทุ่งบ้านนาบข้าวเหนียวฮ้อนๆครับผม ลองชิมเนื้อปลาไนเนื้ออ้าว แซ่บพี่น้อง โอ้หลอกหนังออกครับอืม หนังมันเอาไว้ให้เหนียวเหนียว โอ้ช้อนจะแป๊บนึงพี่น้อง อ่า โอ้ครับพี่น้อง อาจจะมีก้างจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อครับเพราะว่าปลาในมันจะมีก้างจักหน่อยเขาก็ดึงออก ได้แล้วครับ กินเจียวปลา อืม เนื้อหวานพี่น้อง กลางออกมันมีมันมีกลางหน่อยพี่น้อง กลางหน่อยเอาออกเลยครับบางคนกินมาเป็นติด เราติดคอ เดี๋ยวชิมปลานิลก่อนพี่น้อง ปลานิลครับผม โอ้ปลานิลเนื้อขาวจั๊วเลย ครับ ขาวจั๊วเลย อืม ปลาไนต้องกินตรงห้องมันนี่เด้อครับพี่น้องมันสิบ่มีก้าง อืมแมงวันเนี่ย อืมครับผม โอ้ตัวนี้ตัวผู้พี่น้อง ตัวผู้ครับผม เนื้อหวานหวานพี่น้องครับโอ้สุดยอดเลย ปลาไนก็แซ่บเหมือนกันเด้อครับ นี่ปลาปลานิล สุดเจียวปลาร้า อืม ยอม มาครับผมกินนำกันจับแซ่บพี่น้องครับผม อืม สำหรับคลิปนี้ก็ผมมีอะไรแล้วพี่น้องครับผมมากินปิ้งปลาเหมือนกันท่านไหนเข้ามารับชมรับดูก็ขอให้ ฝากเลยนะครับผมกด ซับสไครต์ให้ด้วยฝากติดตามนะครับผมขอบคุณครับ